ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม ปี 2567 หลายสิ่งหลายอย่างของชาวลัคนาราศีตุลถือว่าอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดี ดวงชะตาจะมีจุดพลิกผันที่ดีค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่พร้อมจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างที่ชาวลัคนาราศีตุลเองก็คาดไม่ถึงเช่นกัน สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของคุณในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม ปี 2567 ก่อนที่จะมีการเดินทางเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน ปี 2567 นะคะ ถือว่าในระยะเวลานี้เป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายดวงชะตา และอิทธิพลที่ส่งผลเด่นชัดมากๆต่อดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้ก็คือ อิทธิพลจากดาวพระพุธ อิทธิพลจากดาวพระศุกร์ที่ได้ทำมุมเล็งกันไปยังดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งทั้งดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์และดาวพระพฤหัสบดีนี้ ถือว่าเป็นกลุ่มดาวพิเศษ ในทางโหราศาสตร์จะถือว่า ดาวพระพุธนั้นเป็นดาวตัวแทนของเลข 4 ดาวพระพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของเลข 5 ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนของเลข 6 จะให้ความมงคลแก่เจ้าชะตาได้เป็นอย่างดีค่ะ กลุ่มดาวพิเศษเมื่อโคจรทำมุมเล็งกัน อิทธิพลของกลุ่มดาวพิเศษนี้จะส่งผลดีต่อด้านการงาน การเงิน แล้วก็ด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ชาวลัคนาราศีตุลแต่ละคนก็มีพื้นดวงชะตาที่ไม่เหมือนกัน ใครจะได้รับความโชคดีมาก โชคดีน้อย ได้เจอเรื่องราวดีมากน้อย ก็ย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากอิทธิพลของกลุ่มดาวพิเศษกลุ่มนี้ ก็ยังมีอิทธิพลของดาวใหญ่อย่างดาวพระอาทิตย์ ที่มีการโคจรยกย้ายราศีอีกด้วย ซึ่งการโคจรยกย้ายราศีของดาวพระอาทิตย์นั้นได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ เป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อม ซึ่งผลของกลุ่มดาวพิเศษและผลของดาวพระอาทิตย์ ก็จะส่งทั้งผลด้านดีและด้านเสียแก่เจ้าชะตา ในมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม รอยต่อก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับพลังงานจากดวงดาวเป็นอย่างดีค่ะ ในจังหวะนี้ถือว่าดวงดาวโคจรเอื้อประโยชน์ต่อตัวคุณ ดังนั้นเมื่อชาวลัคนาราศีตุลได้ตั้งอกตั้งใจทำการใดไม่ว่าจะเป็นการเรียนการศึกษากิจการการงานของตัวคุณเองย่อมจะได้รับความรุ่งเรืองและก้าวหน้าเป็นอย่างมากช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณไม่ควรรีรอค่ะเมื่อดวงดาวโคจรมาเอื้อประโยชน์แล้วต้องรีบลงมือทำต้องรีบจัดการแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้หมายความว่าเร่งรีบแล้วทุกอย่างจะราบรื่นนะคะมันต้องเกิดขึ้นพร้อมกับการใช้สติใช้ปัญญาและความรอบคอบด้วยในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีตุลสามารถใช้คำพูดใช้การเจรจาใช้การสื่อสารเพื่อที่จะก่อเกิดลาภผลที่ดีต่อตัวคุณเองค่ะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลมีเสน่ห์ทางด้านการพูดการเจรจาใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายใครที่ทำงานโดยอาศัยเรื่องราวของการพูดเช่นพิธีกรหรือครูอาจารย์ผู้ที่ถ่ายทอดความรู้จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณนั้นสามารถใช้คำพูดในการเจรจาสื่อสารหรือใช้คำพูดในการหาเงินหาทองได้เป็นอย่างดีค่ะ ประการต่อมาสิ่งที่ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมนี้นั่นก็คือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินฟลุกๆมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างโดยที่คุณคาดไม่ถึงอย่างเช่น เงินใดก็ตามที่ชาวลัคนาราศีตุลเคยลงทุนไว้ช่วงนี้ก็มักจะได้ผลกำไรตอบแทนกลับมาได้เห็นดอกได้เห็นผลที่มาจากการลงทุนของคุณ หรือเงินใดก็ตามที่คุณเคยให้คนอื่นหยิบยืมไป ในระยะสัปดาห์สุดท้ายนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินเหล่านั้นกลับมาคืนแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ครบตามจำนวนแต่อย่างน้อยมันก็เป็นทิศทางที่ดีที่คุณยังได้รับกลับมาบ้างซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้คาดหวังแล้วนะคะว่าลูกหนี้จะชำระหนี้คุณ ชาวลัคนาราศีตุลบางคนอาจจะได้เงินจากการขายหลักทรัพย์ที่ทางหรือทรัพย์สินบางอย่างค่ะ หรือบางคนได้เงินจากการทำธุรกิจทำการค้าการขายและชาวตุลแต่ละคนจะได้มามากหรือน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างทั้งพื้นดวงชะตาทั้งจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคน แล้วก็ทั้งสัมมาอาชีพที่แต่ละคนประกอบกิจการทำอยู่ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลท่านที่ทำธุรกิจหรือเป็นพ่อค้าแม่ขายมันจะมีบางจังหวะนะคะที่คุณรู้สึกถึงความซบเซาเกิดขึ้นบ้างแต่ทิศทางโดยรวมการงานของคุณก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่ค่ะ เพียงแต่จะรู้สึกถึงอุปสรรคบางอย่างที่เข้ามาขัดขวางเนื่องจากดาวพระอาทิตย์ที่โคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจ ซึ่งอุปสรรคที่อาจจะมีผลต่อการเงินการทองของคุณหรือการทำงานของคุณนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นนิจนี้นะคะหลายๆคนที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีการป่วยไข้ไม่สบายอ่อนแรงอ่อนเพลียมีการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ส่งผลทำให้เกิดอุปสรรคต่อด้านการทำงาน เมื่อคุณพักผ่อนน้อยคุณก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ หรือชาวตุลบางคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ในระยะนี้โรคต่างๆที่คุณเคยมีเคยเป็นมันอาจจะออกอาการกำเริบขึ้นมา ส่งผลต่อการทำงาน ส่งผลต่อการหาเงินก็ได้ อุปสรรคลำดับต่อมาคือเรื่องของการเงินการทองค่ะ เนื่องจากดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เมื่อโคจรมาได้ตำแหน่งที่มีความเสื่อม อย่างตำแหน่งนิจที่สมัยได้บอกไปนี้นะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น โดยมากมักจะเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกค่ะ จ่ายเบี้ยบ้ายรายทาง มันอาจจะไม่ได้เป็นค่าใช้จ่ายที่มาเป็นก้อนใหญ่ก้อนโต แต่เมื่อรวมๆกันแล้วนะคะ มันก็เป็นเงินจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ และอุปสรรคประการต่อมาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็คือ เรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างจะแปรปรวนค่ะ เพราะจะส่งผลทำให้ปัญหาจากเดิมที่มันเป็นปัญหาเล็ก จะมีโอกาสกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่โตขึ้นได้ โดยปกติแล้วชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนที่มีความยุติธรรมค่ะ ดังนั้นเมื่อคุณเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ยุติธรรม หรือเรื่องราวใดที่มันไม่สมเหตุสมผล ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยยอม เคยปล่อยผ่าน แต่ในจังหวะนี้นะคะ เนื่องจากอารมณ์ที่ค่อนข้างแกว่งหรือแปรปรวนของคุณ ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลไม่อาจจะยับยั้งอารมณ์ของตัวเองได้ค่ะ ส่งผลทำให้ปัญหามันบานปลาย เกิดความเลยเถิด สิ่งนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังให้มากในช่วงจังหวะรอยต่อจากเดือนตุลาคม เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนด้วยนะคะ เพราะอย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวดวงอื่นๆกำลังโคจรเอื้อประโยชน์ หากคุณเอาเรื่องของอารมณ์มาเป็นหลักในการตัดสินใจหรือการดำเนินชีวิต มันอาจจะส่งผลเสียหายต่อตัวคุณในหลายๆด้าน เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ